ทำดีแล้วไม่ได้ดี ใช้สองวิธีนี้ดูนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีแรกค่ะ ให้คุณรู้ไว้ว่าวันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นค่ะ แต่อย่าเลิกทำความดีนะคะ การทำความดีเนี่ย มันทำดีให้ตัวเองเห็นทำดีเพื่อสะสมบุญบารมีตัวเองค่ะ เราลองสังเกตค่ะว่าต่อให้วันนี้เราทำดีกับเขา แล้วมันทำคุณคนไม่ขึ้นนะ ชีวิตเราเนี่ยมีแต่สูงขึ้นนะคะ แต่คนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเนี่ย ชีวิตเขาเนี่ยต่ำลงดิ่งลง อันนี้คือสัจธรรม เหมือนกรรมใครกรรมมันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำดีต่อไปค่ะค่ะ สะสมบุญให้ตัวเอง อย่างน้อยไม่มีใครเห็นเทวดานางฟ้าเห็นแน่นอนนะคะ วิธีที่สองค่ะ ให้เลือกทำบุญกับหมาแมวแทนค่ะ วันนี้ถ้าทำบุญกับคนแล้วมันรู้สึกไม่แฮปปี้นะคะ ลองให้หมาให้แมวดูนะคะ หมาเนี่ยมันจำนะคะ ว่าใครมีบุญคุณกับมัน แมวมันก็จำเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยไปสัมผัสแมวไปให้ข้าวมัน มันตอบแทนเราด้วยการแบบอ้อนเรา แล้วก็ให้เราสัมผัส แค่นี้เราก็ได้หลั่งสารความสุขแล้ว แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังใจไปใช้ชีวิตต่อได้แล้วค่ะ เลือกที่ง่ายที่สุดคือเลือกทำความดีให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ไม่ต้องเลือกทำความดีเพื่อให้ใครมารักนะคะ ด้วยรักและส่งพลังให้ทุกคนจากครูวีค่ะ